ผ้าเสือบ่
สีเขียวเหนียวซับพี่น้องเอ้ย ว่าทำไม ทำไมต้องเอาฝาสีเขียวเพราะว่าข้างบนน่ะก็เขียวปีกแมลงทับ เอ่อ เชิงชายนะ
บาริอันสีหนาไม่ใช่เอาสีครีมหรือสีขาวนี่แหละประมาณนี้แหละ มันจังการ
อืม
การบุญ เป็นการลาก
อืม แดดแจ่มตอนค่ำจะไปไหนเสีย หน้าต่างก็ทาสีขาว
อืมบ่ขาวกับครีมประมาณนี้น่าจะ
อะไรหน้าต่างบ่
อืมบ่ขาวกับครีมประมาณนี้
อืม ครีม
สีสีโอ๊กกับเขาเขาได้ทุกสีเนาะสีโอ๊กเนาะ
เออ โอ๊กก็ได้อยู่ โอ้เพิ่นเอานางล้านเข้ามาเทียบนี่บัดนี้สมพอขึ้นถึง ถ้าบ่มีนางล้านก็แย่แล้วเว้ย
เออแสดงก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
อืม
ทำงานได้สะดวกนี่นั่งว่า
อืม ไม่งั้นจะซื้อมาทำไมบ่ มา มาเบิ่งแล้ว มาทำความเข้าใจอีกแล้ว แล้วก็ไปอีกแล้วเตสั่งดี ดีขี้ชา นายดีขี้ซา ผู้ใดสั่งกับอีปั๊บอันครูพรสั่งบ้านใดครูพร
ฮะ
ครูพรนี่บ้านใด
เมียตาหมูแหละบ้านโนนอุดม ตอนนักเรียนอยู่บุรีแดงที่กี่บ้านมัน ย้ายไปบ้านท่าทอง วันวันอาทิตย์นั่น หมู่เขาสั่งครูคอนสั่งกะทิปักแม่นบ่
อืม
ไปฝากกันหมู่อยู่บนแพงอีกเทื่อนึง
อืม
ไปหมู่แพงแบบ อยากสั่งอีกป่านอยากสั่ง
อืม
ผ่านครูพรมาหา พรพรมาหาสร้างเตี้ย
อืม
โทรมาถาม สั่งน้ำพอตาย เคยโทรหากันอีดอก
โอ้อันนั้นอันนั้นละสาม อันนั้นละสามเม็ดแล้วขึ้นแล้วพอดีแปะแปะเนาะ
เออก็จังว่า
อืม
แล้วก็ถามว่าไอ้ ไอ้นั่นมันคุ้มได้จักเส้นหั่นนะ
อืมฉันพ่ออยากให้ถามเบิ่งจะได้สบายใจ
อืม นั่นคุ้มคุ้มได้แล้วกันแล้วแหละแม่นบ่
อืม ไม่มีใครไปบีบดูล็อกข้างบน ใครจะไปบีบดู
ไหน
มองที่เขาคุ้มนะแม่มองมันโบนะใครสิไปบีบดูเออ
ไปจะไปเปิดเบิ่งกันบ่ อ๋อ
ยังเก่งกับมะเคาะแทงเซิงเซิงทึงหน้าผากนี่แหละ
มันระยะเจ็ดเซนมันบ่ยะหมอ
อืม
ก็สิตกนี่อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
อ่าอ่า
ก็สิคุ้มพอดีมันนี่นะ
เออเออเออ
ก็สิคุ้มอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
อ่า
ก็สร้างมันบ่
ก็สร้างมาแล้วเนาะมันก็แข็งแรงอยู่ พอดีอันนี้มาช่วย ครอบมาช่วย บัดนี้ก็เอาสามเม็ดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จนสุด สุดละวักทั้งเทิงน่ะกะ สิบ่สี่เม็ดอีกบ่
เออเสียวสี่เมตรพอดีวินวินวินจะแผ่นหนึ่งวัดตรงก่อน
เออสามเม็ดอีกแผ่นหนึ่ง
สามเมตรแผ่นหนึ่ง
บัดนี้ก็สี่เม็ดบัด ก็สิได้เสื่อมอันนั้นใส่อีกหมองหัน เสื่อมเส้นใส่หมองละ
มองรอยต่อ
เออหมองรอยต่อ
แม่น บ่ผิดหรอวะ
บ่แล้วจะผิดอะไรผ้าไม่ใส่ก็ไม่มีที่ จีดจีด
อืม จมบ่ หัวรอที่ปูว่าทำทาว่าสิกิน
อืม พอใจ เทิงๆนี่จักเฮากะว่าสามแผ่นบ่ทั้งเทิง
ไหน
อันสี่สี่เม็ดนะ
ก็สีเดี๋ยวนะตัวนี้ขึ้นขึ้นมา
อ่ะ
ห้า โอ้ อยู่สี่เมตรแต่ที่บ่เนาะ โอ้สิได้สี่เมตรได้นี่บ่เป็นสามเมตรได้นี่ โอ้สามเมตรบ่ได้แล้ว
มันจะกระเทินละติ
เอา สอง ห้าอ่ะ สามเมตรก็เพื่อ
ถ้าเฮาเอาสามเม็ดแล้วเอาตัวทั้งเทิงเอาตัวน้อยๆใส่ก็บ่ได้บ่
ไหน
อันหมองคิ้วเนื้อเนื้อหน้าต่างน่ะ อันอันที่เฮาตัดจืดๆออกแล้วก็ได้ได้ล่ะผู้เตี้ย
อ๋อ ก็ได้
เออ
แต่ว่า
แล้วจังเอาสี่เม็ดใส่ทั้งเทิง เออนี่ล่ะอันนี้เออเฮาใส่สามเม็ดนี่ฮอดนี้ ใบจากนี้ไปหั่นกะ
มันสิคุ้มหลายโพดคุ้มผี ไอ้บ้านขึ้นมาฮอดนี่มันก็สิเหลืออยู่ ซ้ำนี่แหละ แผ่นแผ่นนี่
อ่า เฮาก็คุมเฉพาะเหล็กหั้นแหละขอบหน้าต่างก็บ่ได้คุม อันฝาเชื้อราน่ะคุมแต่เหล็กมันบ่ล่ะ
เว้นแต่ว่าเอาสามเมตรขึ้นไปสุดพี่ จะมาต่อนี่บ่ต้องต่อนี่นี่ทางใต้คืออันนั้น
เออก็ได้คือกัน
คันสีเฮ็ดเฮ็ดลายนั่นก็ได้
เออ
แต่ว่าหกสิบ สองเมตร สองเมตรหกสิบ
อืม
สองเมตรหกสิบ ก็สิเหลืออยู่สี่สิบ ถ้าเราสามเมตรมาตัด
อืม มีอยู่บ่สองสี่สิบ
<laughs> ก็มีอยู่ส่งหัดไปหัน
เออ เพราะว่าซ่องนี้มันหกสิบซ่องนี่
อ่าส่งหกสิบ
จากเสาไปหาแจนจำได้ว่าหกสิบ โอเค